เปิดภาพครอบครัวแจ็ค ใบหม่อนนับถอยหลังคลอดน้องคากิ นับถอยหลังอีกไม่นานเกินรอนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี แจ็คแฟนฉันก็จะได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้ว เพราะตอนนี้ภรรยาสาวใบหม่อนกิติยากำลังตั้งท้องลูกชายคนแรกน้องคากิอายุครรภ์เข้าเดือนที่ 7 พัฒนาการสมวัยรอวันลืมตาดูโลก ล่าสุดแจ็คและใบหม่อนควงคู่กันไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นโมเมนต์ความทรงจำดีๆ ให้น้องคากิได้ดูในอนาคตพร้อมแคปชั่นระบุว่า รักภรรยากับลูกที่สุดเลยครับ KKIJMKK b e m o n KK ภาพเซตนี้กวาด feedback ตอบรับเพียบโดยเฉพาะว่าที่คุณพ่อลุคนี้ดูอบอุ่น family man มากดูโตขึ้นสุขุมมากขึ้นนะเนี่ย